สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับใครที่เคยเจอปัญหาเรื่อง รถ Benz เวลาตอนบิดสตาร์ทกุญแจขึ้นมาแล้วเจอ Error เยอะๆนะครับ เจอว่ามีทั้งเรื่องของระบบ Airbag เรื่องระบบ ตัว ถุงลม ระบบ Cruise Control แล้วก็ระบบพวก ยาง Run Flat หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มันจะขึ้นมาเตือนขึ้นเยอะๆนะครับ สาเหตุส่วนหนึ่งต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนาะที่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับในรถผมที่เจอก็คือตัวกล่องฟิวส์ครับ ตัว Relay กล่องฟิวส์ตัวนี้นะครับที่เป็น เค ทู นะครับ มัน จ่ายไฟได้ ไม่เต็มประสิทธิภาพคำว่าไม่เต็มประสิทธิภาพคืออะไรปกติแล้วครับ ไฟที่ออกจากแบตจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง โวลต์กว่าใช่ไหมฮะ ตัวเนี้ย ตัว Relay เนี่ยครับ มันจะทำหน้าที่ในการ ตัด ไฟแล้วก็เปิดไฟขึ้นมานะครับ ส่ง ส่งไฟเนี่ยครับ ไปที่ขาเนี้ยขาเนี้ยจะไป กล่อง SAM ข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับมันจะมีสองส่วนมันจะอยู่ด้านล่างอีก ที่ จะผ่าน Relay ตัวนี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมมีรูปเดี๋ยวผมจะแนบให้ดูนะครับตัว Relay ตัวนั้นนะครับมัน จะทำหน้าที่ในการตัดไฟ แล้วก็เปิดไฟขึ้นมามาส่งมาให้เวลาเราบิดกุญแจถ้าเกิดเรารถเราจอดข้ามคืนไว้นานๆนะครับ ประมาณเกินหกชั่วโมงขึ้นไปปุ๊บ ตัว กล่อง SAM ด้านหลังจะสั่งให้มาตัดไฟ สั่ง Relay ให้มาตัดไฟนะครับไฟก็จะไม่ออก นะครับ ไฟก็จะไม่ออกก็จะปิดไป นะครับแต่พอ เวลาเราเปิดสตาร์ทรถหรือว่าเรากด unlock มันก็จะเป็นการปลุกตัว กล่องขึ้นมากล่องก็จะมาสั่งการให้มาเปิด ไฟอีกทีหนึ่งนะครับพอมาเปิดไฟอีกทีหนึ่งปุ๊บตรงนี้ก็จะมีไฟวิ่ง ตอนนี้รถผมเนี่ย เปิดทิ้งไว้นะครับเปิดฝากระโปรงทิ้งไว้แล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าไฟที่ได้มันจะประมาณกี่โวลต์เนาะ นะครับ เดี๋ยว ไม่มีคนช่วยถือ อืม อ่ะตอนนี้เนี่ยจริงๆจะไงดีนะ ผมวัดไฟแล้ว มันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า โวลต์นะฮะ จริงก็คือแทบจะไม่มีไฟเหลืออยู่แล้ว นะครับ นะครับ แต่เมื่อเวลาเราบิดกุญแจ มันจะขึ้นมาเป็น สิบสอง โวลต์เท่ากับขาอื่นๆ อันนี้ก็จะเป็นขาที่ไปเลี้ยง อี ซี ยู ถ้าผมจำไม่ผิด นี่ผมเป็นไหนไม่รู้จำจำไม่ได้ อันนี้คือตัวที่จะไปที่ ขั้วบวกที่เวลาเราจะ jump start นะครับ เวลาเราบิดกุญแจปุ๊บ มันจะขึ้นไป สิบสอง โวลต์ ถ้า ตัว ตัว Relay มันมีปัญหา นะครับ มันบิด มันทำงาน แต่ว่าหน้า contact ข้างในที่สัมผัสมันสัมผัสกันไม่สนิท มันก็จะเจอว่า ตัว Relay เวลาเราวัดไฟเนี่ย อาจจะได้ไม่ถึง สิบสอง โวลต์ บางคนนะครับ อาจจะได้แค่ หก โวลต์ บางคนได้ แปด โวลต์ ของผมเนี่ยแย่กว่านั้นคือได้ สามจุด เก้า โวลต์ พอ สามจุดเก้า โวลต์เกิดอะไรขึ้น ไฟที่ไปเลี้ยงกล่อง SAM ทั้งด้านหน้าและด้านหลังอะครับ มันมีปัญหา พอมันมีปัญหาปุ๊บไฟไปเลี้ยงไม่พอ มันก็เลยเกิด Error ขึ้น แล้วมันก็จะโยน Error ตัวนี้ขึ้นมาที่หน้าจอแล้วพร้อมกับ ตัว โอ บี ดี ถ้าเกิดเวลาเราไปสแกนดูก็จะเจอว่า โอ้โห จะเจอ นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ล็อกคอพวงมาลัย เอส อาร์ เอส อี เอส พี นะครับ เอ่อ ตัวเบาะ ที่ระบบเบาะ ดันหลังอะไรเงี้ยครับ ขึ้นเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะทำให้ตัวรถเนี่ย ไม่สามารถเข้าเกียร์ได้ พัดลมก็จะหมุนแรง นะครับ ฉะนั้น ถ้าใครเจอปัญหานี้นะครับ ช่างบางท่านอาจจะบอกว่าให้ไปเปลี่ยนของ อี ซี ยู บ้าง ไปไปอ่าน Error อาจจะให้ไปทำนู่นทำนี่บ้างนะครับ อาจจะให้ไปทำเอ่อเปลี่ยนกล่อง SAM บ้าง เพราะว่าส่วนมากเวลา Error เยอะๆเขาก็จะนึกว่าจะเป็นที่กล่อง SAM ก็อยากให้ test ตรงนี้ก่อน ว่าถ้าเกิดตอนที่มัน Error ขึ้นมาครับ ให้มาวัดขาไฟตัวเนี้ยขั้วบวก กับ ground ดูว่ามันได้เท่าขาอื่นๆไหม ได้ สิบสอง โวลต์เท่ากันไหม ถ้ามันได้น้อยกว่านะครับ ตอนที่มัน Error ก็แปลว่าตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเสียสูงมาก ผมเจอ นะครับ ตอนที่มันขึ้น Operate ตอนที่มันขึ้น Malfunction เยอะๆเนี่ย เปิดขึ้นมาปุ๊บผมรีบมาวัดดูเลย ผมได้ สามจุดเก้า โวลต์กว่าๆนะครับ อืม สำหรับคันนี้ของผมเนี่ย ช่างก็ไปเปลี่ยน เอ บี เอส ซึ่งตอนแรกเขาเข้าใจว่า เอ บี เอส มันมีปัญหา แต่พอเอาเข้าจริงๆกลายเป็นว่า ไม่ใช่นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมลอง โอเค เมื่อกี้ผมกดเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ยไม่มีมือ บอกว่าตอนนี้ผมไม่มีมือผมมีมือเดียวจริงๆอ่าตอนนี้ผมจะได้ สิบสองจุดศูนย์เก้า โวลต์นะครับ ถ้าขาอื่น พอผมเปิดประตูปุ๊บเครื่องมันจะถูกปลุกขึ้นมาให้ตื่น อ่าสิบ สิบเอ็ด โวลต์กว่าขานี้ อ่าวัดอีกทีหนึ่งตัว อ่าสิบสอง โวลต์นะครับ อันเนี้ย ก็แปลว่าตัวนี้ Relay นะครับต้องคืออย่างนี้ คือ Relay เนี่ยบางครั้งนะครับมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมัน นะครับ เต็มประสิทธิภาพคืออะไร คือ มันหน้าสัมผัสมันสัมผัสได้สนิท มันก็จะจ่ายไฟได้ สิบสอง โวลต์แต่ถ้าเกิดมัน หน้าสัมผัสมันไม่สนิทนะครับเมื่อเวลาใช้ไปนานๆนะครับตัวแม่เหล็กเองมันล้าหรือว่าตัว หน้าสัมผัสมันสกปรกนะครับ มันก็จะจ่ายไฟได้ไม่ถึงพอจ่ายไฟได้ไม่ถึงปุ๊บ มันวิ่งไปหากล่อง SAM ด้านหลังด้านหลังรับไฟไม่พอมันก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นครับ ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่แปลกมากเนาะ การแก้ไข ตัวนี้จะต้องเปลี่ยนตัว Relay นะครับแต่ว่าถ้าไปเบิกอะไหล่เนี่ยจะไม่มี นะครับ ทางแก้ที่หนึ่งก็คือไปซื้อกล่องฟิวส์มือสอง นะครับซื้อกล่องฟิวส์มือสองแต่ว่า กล่องฟิวส์มือสองมันก็คือของใช้งานแล้วเนาะ ของใช้งานแปลว่าอะไร แปลว่าตัวของฟิวส์เนี่ยมันอาจจะ ตัว Relay ครับมันอาจจะมีการใช้งานมานานแล้วนะครับอายุอานามมันก็อาจจะใกล้ๆกับรถเราเนี่ยแหละแล้วอาจจะเสียใกล้ๆกันอาจจะใช้งานได้ไม่นาน แต่อีกแบบหนึ่งคือผมไปถอดข้างในกล่องฟิวส์มานะครับ ซึ่งใช้เวลาในการแกะยากมากแล้วก็ไม่สามารถถ่ายเป็นวิดีโอได้เพราะว่ามันใช้ การแกะค่อนข้างลำบากต้องถอดน็อตถอดแบตเตอรี่แล้วก็พยายามยกสิ่งที่ยากที่สุดคือฝา ฝาที่อยู่ใต้นี้ฝาปิดนะครับแล้วก็แกะตัวตัวเรือนมันออกมานะครับตัวเรือนเนี่ยว่ายากแล้วตัวฝานี่ยากกว่า นะครับ แกะออกมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาเลข part ตัวตัวตัว Relay ครับ ไปเช็ค นะครับแล้วก็ไปเบิกกระสุนเอานะครับของผมเนี่ยเบิกมาประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทเป็นของ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ ใช้เลข part นั้นได้ ก็เปลี่ยนไปผมว่าของใหม่น่าจะดีกว่าของมือสองเพราะว่าฟิวส์ผมไม่ได้เสียอะไร นะครับ ตอนนี้เนี่ยรถก็ ผ่านมาสามวันละยังใช้งานได้ปกติ นะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองดูอีกสักระยะ เพราะว่าของเก่าผมก็จะมีปัญหาอยู่ประมาณ ห้า วัน นะฮะ สามวันบ้าง ห้า วันบ้างนะครับ โอเค หวังว่า วิดีโอนี้นะครับ จะช่วยเพื่อนๆที่ใช้ตัว Benz อ๋อ ลืมบอก Benz ตัวนี้คือ W สองหนึ่งสอง นะครับ เครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง Evo นะครับ ตัวอาการเนี้ยเป็นได้ทั้งตัว W สองศูนย์ สองหนึ่งสอง สองศูนย์สี่ นะครับ ที่จะอาจจะเจออาการแบบนี้ได้นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้เป็นจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย ครับ โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ